ดูมือมันดิทุกคน
อร่อยอร่อยอร่อย เขาแบบให้เนยเยอะมากเลย
เฮ้ยจริงๆมึงกินเกือบพันแล้วแหละ
สวัสดีค่ะ Bebell ค่ะ วันนี้นะคะเบลก็จะมาทำคลิปกินที่ตลาดอีกแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้ปกติเราจะกินแบบมีงบวันนี้เบลจะลองกินแบบไม่มีงบดูว่าเราจะเสียหายกันกี่บาท สิ่งที่เราอยากจะกินแล้วเราจะกินได้เยอะแค่ไหนนะคะ มารอดูกัน วันนี้นะคะเบลก็มาตลาดที่เปิดใหม่ไม่นานนะคะ ก็คือ jodd fair นั่นเองนะคะ ก็จริงๆอ่ะเบลเคยมา jodd fair ครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็ที่เนี่ยแบบอาหารขนมทุกอย่างแบบน่ากินมาก แล้วมันมีเมนูแปลกๆเยอะด้วยนะคะ ทุกคนไปดูกันว่าเราจะเสียตังค์กันกี่บาทนะคะ ในการเดินตลาดครั้งนี้ โอเค เดี๋ยวเบลลงจากรถแล้วก็ไปเจอกันที่ jodd fair ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดแล้วนะคะ อยู่กับผิงคนเดิมนะคะ ทุกคน ไม่รู้จะกินอะไรทุกคน
มึงร้านนมตื้อจังวะ
มันไม่ใช่ร้านนม ร้านแอลกอฮอล์เพื่อน
จริงเหรอ กูเห็นเป็นนม
ใช่ดูดิ กินอะไรดีวะ หาจุดหมาย เดี๋ยวหาจุดหมายก่อนนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เรามากินร้านอะไรไม่รู้ อันนี้คือร้านอะไรเหรอคะ
คิตตี้เลนเจอร์ครับ
อ๋อ อันนี้คืออะไรอะคะ
หม้อไฟครับ
มีข้าวด้วยไหมคะ
เฮ้ยมึงจะจบร้านเดียวเลยเหรอ
อ๋อ งั้นไม่เอาข้าว เอาข้าวถ้วยหนึ่งไหม
อ่ะได้แบ่งกันแบ่งกัน
เอาข้าวถ้วยหนึ่งค่ะ อันนี้เขาคือเชฟตุ๋ยเรนเจอร์นะคะคือร้านนี้มันเหมือนเป็นร้านดังอะที่มันแบบเป็นซี่โครงคือตอนนั้นเอ้ยนี่ไงเขาบอกว่าลงเจียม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 เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นสืบทอดสูตรมากว่า
อ้าวเหมือนอีกแล้วมึงจริงไหมเนี่ย
80 ปี คือฉันเห็นร้านเนี้ยแบบตอนครั้งที่เรามาเขาบอกว่าร้านนี้มันแบบมีสาขาที่ไหนอีกไม่รู้เป็นร้านดังอะไรเงี้ย
รอบที่แล้วเธอมากินแหละ
ไม่ได้กินเดินผ่าน คือแบบทุกคนคือบางวันอะที่เนี่ยบางวันมันจะมีร้านที่แบบเปิด แล้วก็บางร้านก็ปิดแบบบางร้านมันจะแบบเปิดแค่บางวัน บางร้านมันก็จะแบบ ปิดอะ
อะไรของมึงเนี่ย
คือแบบสมมติว่ามา
อะไรเดี๋ยวเขาก็เปิดเดี๋ยวเขาก็ปิดอ่ะ
ไม่คือสมมติว่าบางวันเรามาที่เนี่ยมันจะมีบางร้านที่ปิด แล้วก็บางร้านที่เปิดงงปะอย่างวันพุธบางร้านก็จะเปิด บางร้านก็จะปิดอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อ๋อ นี่กูฟังมานานนี่กูเพิ่งจับใจความได้
แบบว่านั่นแหละทุกคนคือจริงๆส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพวกขนม แต่ถ้าร้านอาหารมันก็จะแบบเป็นร้าน ถ้าแบบเป็นแบบเดินกินก็จะเป็นพวกลูกชิ้นปลาหมึกย่างอะไรอย่างเงี้ย เทคนิคของเบลที่ทุกคนเคยติดตามมา คือเรากินข้าวหวานข้าวหวานสลับกันนะคะ มันจะทำให้เราอิ่มน้อยลง
ฮะมึงเอาทริคนี้มาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้กูทำทริคนี้ตลอด
ไม่มึงยกข้าวขึ้นมาให้คนดูแล้ว จริงๆ <laughs> เหมือนเขาเอามาไหว้เจ้าเลย
อันนี้คือข้าวนะคะทุกคน
เฮ้ยแต่หม้อไฟเขาแอบน่ากินอยู่นะเธอ
แบ่งข้าวให้เธอกินห นะ
ดูดิเหมือนเด็กอ่ะ
นี่นะครับน้องขิง
เฮ้ยมึงพอเยอะเกิน
มึงว่าถ้าเรากินหมดทุกร้านในตลาดเราเสียตังค์เท่าไหร่
มึงก็เหลือเยอะเลย
อยากทำนะแต่กินไม่หมดอ่ะ
ไหนชิมดีรสชาติเป็นไง
อร่อย เหมือนเกาเหลาอ่ะเกาเหลาเลือดหมูแต่ว่าเป็นแบบน้ำดำ อร่อยว่ะ อยากได้น้ำจิ้ม จะทำน้ำจิ้ม
ไหนดู
มาดูนะคะสูตรคุณเบลนะคะทุกคนตั้งใจดูให้ดีนะ
ทำน้ำจิ้มทำไมวะ
เอาไว้จิ้มกับหมูไงมึง รู้ป่าวกูเป็นคนกินอะไรที่แบบต้อง perfect อะความอร่อยแบบว่าเวลาจะเข้าปากมันจะแบบเพิ่มความอร่อยไป
แต่ทุกคนดูน้ำจิ้มของ Bebell กินได้จริงไหมเนี่ย
กินได้จริง
แล้วมึงให้คนอื่นดูมึงไม่บอกด้วยว่าใส่อะไร
ก็ใส่ตามที่เห็นนะทุกคน <laughs> ใส่พริกน้ำส้ม แล้วก็ใส่พริกป่นนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลด้วยนะทุกคนมันจะได้กลมกล่อม แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ
นี่น้ำตาลของมึงอะมันคืออะไร
เฮ้ยน้ำตาลใส่ไปแล้วไง
อ๋อ
เกือบแล้วเกือบจะแซ่บแล้ว
โหไหนลองชิมน้ำจิ้มดิ
อร่อย จิ้มนะคะทุกคน
น้ำอะไรไหลวะ
ว้าน้ำไหลเฮ้ยฝนตกเหรอ อันนี้เรื่องจริงเหรอ
เอ้า เพื่อนกูถามว่าอันนี้ฝนตกจริงไหมเรื่องจริงมึงกูโกหกมึงไหมเนี่ย
เนี่ยฝนตกแล้วเราจะถ่ายยังไงอะ
กล้องกันน้ำเปล่า
ไม่กัน
อ๋อคลิปนี้บีเบลตัดจบแค่นี้เลย
ทุกคนตอนนี้เราติดอยู่ที่ร้านนี้เพราะว่าฝนมันตกอะทุกคนดูดิ ทำไงดีอะ
กูนั่งดูตัว
เอาปะล่ะเรากินไหวปะล่ะโอเคค่ะทุกคนงั้นเราจะสั่งซี่โครงกินกันต่อผิงกินเยอะอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก
เลิกคบเพื่อนแบบนี้ทุกคนต้องเลิกคบนะคะ ดู
มันกิน
อันนี้ไซส์ S นะ
ให้มันกินไงวะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือมันบดเหรอ
ใช่กูสั่งมาให้ เขาใช้มือสาวมือเลย
มันต้องหั่นก่อนวะ
มันหยิบแต่กระดูกออกมาทุกคน
อืม อร่อยวะ
อร่อยเหรอ
นี่นะคะทุกคน โอเคค่ะ
รู้สึกไงกับมือแรก
ร้านแรกนะคะ เรากินไปทั้งหมด 511 บาทค่ะทุกคน เราสามารถทำคลิปกินงบจำกัดได้ประมาณ 3 คลิปนะคะ ในคลิปนี้นะคะ
<laughs>
ต่อไปเรากินของหวานกันเถอะทุกคน เฮ้ยมันมีร้านหนึ่งที่เป็นไอติมผัดอร่อยมากเลยอะครั้งที่เรามากิน เฮ้ยมึงมันก็ยังตกอยู่นิดนึงเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยแต่มึงจะไม่สบายเอาเปล่า อุ๊ยกลับบ้านไป
ทำไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ทุกคนต้องได้ดูคลิปนี้ เราเสียไปแล้ว500เราจะไม่ยกเลิกคลิปนี้เด็ดขาดไม่กินไอติมผัดกันเถอะ
อ่ะไอติมผัดป่ะ
เขียนหรือสั่งได้เลย
ได้จ้ะ
เอาไอติมวานิลาค่ะ แล้วก็เป็นโอริโอ แล้วก็ เยลลี่แดงค่ะ ทุกคนรู้ป่าวว่าถ้าเป็นที่เกาหลีอะตอนฝนตกใช่ป่ะ ทุกร้านจะไม่มีอยู่จะมีข้าวร่มขายอัตโนมัติ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ คือแบบวันไหนที่ทุกคนเห็นฝนตกอะจะไม่มีร้านไหนไม่มีขายร่มเว้ยคือเดินไปทุกคนสามารถซื้อร่มได้ข้างทางเลย คือแบบแม่งมีขายร่มทุกร้านอะ
จริงเหรอวะกูเพิ่งรู้
ใช่ขนาดนั้นเลยที่เกาหลีเป็นอย่างนั้นเว้ย คือแบบ
เชี่ยเออแต่มันก็เป็นรายได้นะเว้ย
ตอนไปเกาหลีคือมีร่มประมาณ3อันอะ
เชี่ย
ลองทำไหม
ลองทำป่ะ
ไม่ได้เหรอคะ
ลองได้ลองได้
เพื่อนหนูจะสนุกแล้วเขาเนี่ย
จะทำอย่างเงี้ย ใส่อารมณ์เหมือนทะเลาะกับเพื่อนอ่ะ
กู เอา เขาบอกว่าใส่อารมณ์เหมือนทะเลาะกับเพื่อนแล้วดูมันทำเด็ก
แต่งให้สวย
อะไรต้องรอด้วยเหรอ
รอให้มันฟิต
มันยังไม่สุกครับ
มันยังไม่สุก
วันนี้วันอังคาร
ยัง อ๋อ วันนี้วันอังคาร มันยังไม่สุก
ใช่ครับอ่ะพูดได้เลยจ้ะ
เฮ้ย ขูดได้เลย
ใช่เดี๋ยวจะพูดดูอันนึงนะมานี้
มา
มัน80
อ่า ไหนลองดิ
ใช่
ปึ๊บ สู้เขาไอ้บีเบล เชี่ยทำได้
ได้
เออ ดูมือมันดิทุกคน อุ้ย
ได้อยู่
ทำได
มันไม่ง่ายนะ
้ อ่า
เอาความสูงกี่เมตรครับ
เอาสัก3 เมตรค่ะ
ก็ใช้ชามก๋วยเตี๋ยวแล้วทีนี้
<laughs>
อันนี้อร่อยหมดทุกอย่างแล้วแหละครับ
เฮ้ย หนูเคยมากินแล้วค่ะ
ใช่ครับอร่อยหมดทุกอย่างครับเพราะว่าที่เหลือไม่อร่อย
อืม
อ๋อโอเค
อ่า
ใส่ช็อกโกแลตนะ
ค่ะ ค่ะ
อร่อยเพราะใส่กัญชาเยอะ
อ๋อเอาอุ้ย
เอ้า
ได้เหรอคะ
เนื้อ
อร่อย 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 ทำไม กินผักครั้งแรก ใช้แรงเยอะ
เหนื่อยปะมึงนึกถึงอะไรอยู่วะตอนนี้เขาบอกว่านึกถึงตอนโกรธเพื่อนอะ
คิดถึงพิง
เอา ฮะ
<laughs> อืม อร่อยแต่ผลน่าเต็มหัวกูเลย มึง เราสามารถไปหลบตรงไหนได้บ้าง หลบในใจเธอได้ปะ
君の虜になってしま
ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูว่าเรากินอะไรกันต่อดีกว่า
ไป มึงซื้อท่ามกลางสายฝนเลยเหรอ
โอ้ฝนตกเริ่มหนักขึ้นอ่ะมึงฝนมันเริ่มหนักกล้องจะพัง
เออ
ทุกคนเราตัดสินใจว่าเราจะซื้อแล้วเราก็จะขึ้นรถนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มตกหนักมากเลยเบลก็ไม่มีร่มด้วย เราก็ไม่สามารถจะถือกล้องได้
จริง อันนี้คือโค้กเฮ้ยแต่ตลาดนี้ของน่ากินเยอะนะ
สั่งได้เหรอคะ สั่งได้ค่ะ
อุ้ยน่ารักค่ะเธอ
ใครเธอ
กูหมายถึงเคฟเอ้ยแพนเค้ก แล้วมึงไม่สั่งเขาเหรอ
ก็รอคิวก่อนไง
เฮ้ยโอ้ยมันมีลายด้วย โทษนะคะ อะไรนะ
พอดัมโบ ให้เขาว่าดัมโบให้
ช้างอะเหรอ
ใช่
อากินกับแก้มรอกัน
มึงหนังไก่มันใหญ่ไปปะวะ
อ้าปากกว้างเลย กูถามจริงเนี่ยอาหารที่เรากินวันนี้มันมีอะไรเข้ากันบ้างวะ
ไม่มี ก็สลับไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่เธอซื้อมาเท่าไหร่เดี๋ยวให้พี่แกนรวมราคาของวันนี้
35 บาท
35อันนี้เท่าไหร่30หนังไก่30จะให้พี่แกนขึ้น list ไว้ว่าวันนี้มึงกินไปเท่าไหร่
รอทุกคนรอ
เดี๋ยวไปดูตอนที่เขาแบบกำลังทำเดี๋ยว เฮ้ยมึงเคลียร์อะไรเนี่ย
ไม่ได้เขี่ย พยายามหั่น อร่อย เขาแบบให้เนยเยอะมากเลย
อืม อันนี้45ใช่ป่ะ45ได้ให้พี่แกนขึ้น list ไว้เฮ้ยจริงๆมึงกินเกือบพันแล้วแหละ แต่จริงๆถ้าใครมีคนละครึ่งมันก็จะถูกลงเหลือ20กว่าบาท เฮ้ยแต่ถือว่าแพนเค้กร้านนี้ตรงปกอยู่นะไม่แย่ อยากให้พี่แกน insert แพนเค้กลุงที่ตลาดเวลาวาดบ้างอะ
เฮ้ยอย่าว่าลุง
<laughs> ไม่ได้ว่าลุงแต่แบบว่า ลุงแบบว่าด้วยความเร่งรีบ
ลุงพยายามแล้ว
เค้กไว้ว่า
มาเพราะว่ากูลองไปวาดเองแล้วกูทำ <laughs> ทุกคนตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เป็นไงบ้างกับวันนี้ทั้งหมดเราใช้น่าจะไปเยอะอยู่เดี๋ยวก็จะสรุปยอดรวมไว้ให้ตรงนี้นะคะ ว่าวันนี้เราใช้ไปกี่บาทแต่ว่าเราใช้ไปเยอะมากนะคะ เกือบพันเลยเนาะ
เกือบใช่เกือบ
เกือบพันเลยนะคะทุกคนก็คือถ้าเราทำงบก็คือไม่สามารถกินแบบนี้ได้นะคะก็ได้กินแบบนิดหน่อยแต่อย่างนั้นก็รู้สึกว่าอิ่มเหมือนกันแล้วก็ได้กินหลายอย่างกว่าปะ
แต่ไม่น่าถึงไม่น่าถึง ใช่นี่กินสองคนนะเนี่ย
ใช่ทุกคนก็เป็นว่าถ้าใครอยากเบลทำแบบไม่จำกัดงบหรือจำกัดงบที่ไหนตลาดไหนหรือว่าไปกินที่ไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะทุกคนก็วันนี้นะคะอิ่มแล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะบ๊ายบาย